ของดีบ้านฉันวันนี้ค่ะคุณผู้ชมพิเศษมากๆเลยนะคะ แนะนำสำหรับคุณผู้ชมหรือว่าใครที่เป็นสายท่องเที่ยวแล้วอยากจะมาเช็คอินในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้แนะนำที่นี่เลยค่ะตั้งอยู่ในพื้นที่ของอำเภอบานังสตาจังหวัดยะลาที่นี่เป็นกลิ่นอายสไตล์มาลายูนะคะจะเรียกว่าสันตัยบูดายอนะคะสำหรับใครที่อยากจะมาแนะนำเลยนะคะซึ่งน่าสนใจมากๆวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาสัมผัสกลิ่นอายสไตล์มาลายูกันค่ะ
แต่ก่อนก็เปิดคาเฟ่ธรรมดานี่แหละเออแล้วก็ปิดช่วงโควิดนี่แหละปิดช่วงโควิดแล้วก็ เครียดเนี่ยรู้สึกว่าเออร้านต้องปิดต้องอะไรก็เลยต้องมานั่งคิดนั่งอะไรแล้วก็อยู่วันหนึ่งก็กลับบ้านกลับบ้านยายก็คือว่า เห็น ข้าวของพวกพวกยายที่เคยใช้ไงก็เลยคิดว่าเอ๊ะน่าจะลองทำดูที่บ้านนะ ทำไปทำมารู้สึกสบายใจแล้วก็ความสบายใจนี่แหละที่ทำที่ที่ที่คิดว่าน่าจะต้องเปิดร้าน ในสิ่งที่เราทำนี่แหละ เออก็เลยลองหาบ้านไม้เก่าๆนี้พอดีได้ได้บ้านนี้ ก็ให้มาก็บอกว่าให้ให้ยกไปเลยอะก็เลยยกมามาตั้งที่นี้ก็เลย เริ่มขายแหละสันตัยบูดายอนี่ก็คือหลักๆก็คือ วัฒนธรรมนี่แหละบูดายอนี่แหละหลักๆแล้วก็อาหารการกินสมัยคนสมัยก่อนนะเขาจะ แล้วก็รักษาดูแลอาหารการกินแล้วก็พวก ปากกาเยลแหละพวกเครื่องใช้นุ่งห่มนั่นแหละ ส่วนมากส่วนมากก็จะมาเขาบอกว่า ได้บรรยากาศได้ฟิลสมัยก่อนก็บอกว่าเวลากินแล้วนึกถึงวันเก่าๆนั่นแหละสิ่งที่เขาชอบนั่นแหละ สามารถที่จะย้อนไปกลับกลับไป อดีตได้ครับ
สันไตบูดายาที่แปลว่าการผ่อนคลายไปกับวัฒนธรรมสไตล์มาลายูเป็นร้านอาหารพื้นบ้านท้องถิ่นสไตล์มาลายูที่ตั้งอยู่ที่เชิงสะพานโต๊ะมาเนอำเภอบานังสตาจังหวัดยะลาค่ะ เป็นร้านอาหารที่เน้นกลิ่นอายของวัฒนธรรมที่แบวังเจ้าของแนวคิดเก็บรวบรวมและก็ถ่ายทอดผ่านเรือนโบราณมาลายูผสมผสานกับของเก่าที่สะสมไว้มีทั้งผ้าโบราณอายุมากกว่า สองร้อย ปีตลอดจนกริชและศาสตราวุธโบราณรวมไปถึงการละเล่นพื้นบ้านเช่นหมากหลุม ถ้าคุณผู้ชมมาที่นี่แนะนำเลยนะคะว่าควรแต่งกายแบบพื้นเมืองด้วยชุดมาลายู ส่วนเมนูอาหารของที่นี่ก็จะเป็นเมนูพื้นบ้าน ใช้วัตถุดิบที่มีอยู่ในท้องถิ่นมาประกอบเป็นอาหารค่ะ
อย่างอันนี้เมื่อสักครู่แบวังบอกว่าเป็นผ้าลายจวนตานี
จวนตานีครับพระจวนตานีสองร้อยปีใช่ไหม
อายุประมาณ สองร้อย ปี อันนี้ได้มายังไงคะ
อันนี้ได้มาจากเพื่อนเพื่อนไม่ให้มา บอกว่าเห็นเก็บผ้าอยู่อยากได้ผ้า เขาให้มา เพราะว่าได้ทางได้ได้มาจากทางเบตง ก็อยากให้ทุกคนมาสัมผัสกับบูดายอวัฒนธรรมเป็นหลักๆนั่นแล้วก็อาหารการกินแล้วก็เรื่องการแต่งตัวสไตล์มาลายูนี่แหละฮะ มาลายูสไตล์ปกติแล้วชาวบ้านก็จะใส่แบบนี้นะสมัยก่อนสมัยนี้ไม่ค่อยได้ชมอยากให้มาสัมผัสนี่นะ กลิ่นอายของมาลายู
ค่ะคุณผู้ชมแนะนำเลยนะคะสำหรับใครที่เป็นนักท่องเที่ยวชอบเช็คอินมาถ่ายรูปแนะนำที่นี่ค่ะในพื้นที่อำเภอบานังสตาจังหวัดยะลาค่ะตั้งอยู่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อีกหนึ่งสถานที่ที่เหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบท่องเที่ยวอยากแนะนำที่นี่ค่ะสันตัยบูดายออย่าลืมนะคะมากันเยอะๆค่ะ